โอ้ แรงครับแรงแรงแรง โอ้ ลูกค้าแรงครับพี่น้อง สวัสดีครับพบกับช่อง Kubota พาจ๊วดครับเหมือนเดิมครับ วันนี้มาดูครับ L5018 SP ครับตัวใหม่ของ Kubota เหมือนเดิมครับ ลูกค้าไถ ลองครับบอกว่าผานดึงครับปรับผานให้เหมือนเดิมครับ รุ่นนี้ไม่ต้องปล่อยพวงมาลัยครับ ไม่ต้องจับพวงมาลัยได้ครับ ปล่อยได้เลยนะครับ เอาอย่างดีพี่น้อง ปรับผานหนาขึ้นนิดนึงเนี่ยพอดีเลยนะครับ ขี้ฝุ่นแง่กุ้มครับ อันนี้เป็นมีทั้งงานไร่งานนาครับ แกมีทั้งนาทั้งไร่ครับ ปลูกมันปลูกข้าวนะครับ นี่ปลูกหญ้าเลยครับ มาดูนะครับขี้ไถสะอาดสวยดีครับ ขี้ไถนะครับ ถือว่าโอเคครับ โอ้ แรงครับแรง แรงเดี๋ยวไม่ต้องคิดชีวิตครับ ฝุ่นไงกุ้มครับเอาขี่มอ เป่าโรงงานมาลงครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดครับ โอ้สะอาดสวยครับ อย่าไปส้นรถผมเด้อ <laughs> ว่าไรนะครับว่าไรเด้อ เดี๋ยวสอบถามครับโอเคบ่ คนขับเป็นที่วางเลยครับ ได้ปะ โอเควะครับ ฮะ
มันมาดึงรถลุง
อันนี้ก็
อันมันมาดึงรถเนี่ยมันมาดึงรถคือเก่า
มันพอดีนะ
พอดี
ไอ้ไถมันครบรอบเหมือนกันนะครับ <laughs> ไถเตรียมปลูกอ้อยครับพี่น้อง ไถยักสองเทียปลูกได้เลยนี่ ลูกค้าผมมีลอตเตอรี่ครับ ถามมาปลูกได้ไหมปลูกได้ครับแต่มันจะมีปัญหาตออ้อยนะครับ สับตออ้อยยังไม่แตกครับ นี่เป็น L50 ครับ พูดถึงความแรงนี่ยกนิ้วให้ครับ ช่วงนี้มีแต่รีวิว L50 ครับ ยังไม่เจอรถใหญ่ครับช่วงนี้ น่าจะมีรถใหญ่ครับ FC รอติดตามได้ครับเร็วๆนี้นะครับ อาจจะมีรีวิวรุ่น MU นะครับ MU49 นะครับ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Kubota พาจ๊วดครับ มีคลิปสวยๆมาให้ดูอีกครับ ขอบคุณมากครับ